สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาดูบทที่ สาม เรื่องเลขยกกำลังนะคะ ในหัวข้อที่เราจะเรียนนะคะก็คือเรื่องความหมายของเลขยกกำลังก่อนนะคะ เลขยกกำลังเราจะเห็นว่าเลขยกกำลังจะเป็นลักษณะเหมือนวงกลมที่โชว์อยู่ตอนนี้นะคะ มี a ยกกำลัง n เขาบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆนะคะ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานและ n เป็นเลขชี้กำลังเขียนแทนด้วย a ยกกำลัง n มีความหมายดังนี้ หมายความว่า ยกกำลัง n นี้ไม่ใช่ n ครั้งนะคะ แต่เป็น n ตัวก็คือ a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกันจำนวน n ตัว เราจะอ่านว่า a ยกกำลัง n a กำลัง n หรือกำลัง n ของ a ก็ได้นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่น สอง ยกกำลังสาม เลขสามนะคะ เราเรียกว่าเลขชี้กำลัง ส่วนเลขสองเราเรียกว่าฐานนะคะ ทีนี้เราจะอ่านได้สามแบบนะคะ อันแรกอ่านว่าสองยกกำลังสาม หรือจะอ่านว่าสองกำลังสาม หรือจะอ่านว่ากำลังสามของสองก็ได้นะคะ เราจะมีวิธีอ่านอยู่สามแบบ ทีนี้นักเรียนลองมาดูการหาผลลัพธ์เหมือนเลขสองยกกำลังสามเมื่อกี้ คำว่าสองยกกำลังสามหมายความว่าอะไร จากบทนิยามเขาบอกว่า สอง a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n จำนวน คูณกันไปเรื่อยๆ n ตัว ทีนี้เรามาดูสองยกกำลังสามบ้างค่ะสองยกกำลังสามก็จะหมายความว่ามีสองคูณกันทั้งหมดอยู่สามจำนวนก็ได้แก่สองคูณสองคูณสองทีนี้ผลลัพธ์นะคะสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณอีกสองเป็นแปดค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ไปดูตัวอย่างต่อไป ถ้าในตัวอย่างนี้เป็นจำนวนเต็มลบล่ะ จำนวนเต็มลบยังไง อย่างเช่นลบสามยกกำลังสาม เราก็จะมีลบสามคูณกับลบสามคูณกับลบสามทีนี้วิธีดู นักเรียนคะ ลบเจอลบเป็น บวก แต่วงเล็บที่สามมันดันเป็นลบอีกครั้งกลายเป็นลบ ดังนั้นคำตอบที่จะได้ สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณกับสามอีกเป็นยี่สิบเจ็ด เราได้ยี่สิบเจ็ดค่ะ แต่ค่าข้างหน้าเป็นลบนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูในกรณีที่ลบสามยกกำลังสี่โจทย์สองตัวอย่างนี้ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงเลขสามกับต่างกันตรงเลขสี่ตรงนี้ค่ะ เลขสามเป็นจำนวนคี่ เลขสี่เป็นจำนวนคู่ ดังนั้น จากสามลบสามที่คูณกันสามตัวก็จะกลายเป็นลบสามที่คูณกันสี่ตัว ลบเจอลบเป็นบวก ลบเจอลบเป็นบวก บวกเจอกับบวกก็กลายเป็นบวก นักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็นแปดสิบเอ็ดแต่ถ้าเป็นยกกำลังเลขคี่จะติดลบ ถ้าเป็นยกกำลังเลขคู่ ผลลัพธ์จะกลายเป็นบวกนะคะ นี่คือความแตกต่างค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนคะเรามาดูในกรณีที่เป็นเศษส่วน แล้วถ้าเป็นเศษส่วนเราจะคูณยังไง เราก็เอาเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ เศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองจะมีทั้งหมดเศษหนึ่งส่วนสองอยู่สี่จำนวน เมื่อคูณกัน วิธีคูณก็คือแบ่งง่ายๆเลยค่ะ แบ่งข้างบนกับข้างล่างหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง ก็จะได้หนึ่ง สอง คูณสองเป็นสี่ สี่คูณอีกสองเป็นแปด แปดคูณอีกสองเป็นสิบหกดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสี่คือ เศษหนึ่งส่วนสิบหกค่ะ มาดูในกรณีที่เป็นทศนิยมกันนะคะ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสาม นักเรียนจะเห็นว่า ตัวเลขที่เป็นทศนิยม ตัวเลขที่เป็นทศนิยม ในข้อนี้มีหนึ่งตำแหน่ง หลังจุดทศนิยมมีเพียงแค่เลขสองนะคะ เราก็ไปดูว่าเมื่อเรานำมาคูณ ทศนิยม จากหนึ่งตำแหน่งเพิ่มมาเป็นหนึ่ง สอง สาม เพราะการคูณทศนิยม เราจะเพิ่มตำแหน่งจุดทศนิยมเข้าไปด้วยนะคะ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แต่เรามีจุดทศนิยมอยู่ทั้งหมดสามจุด ดังนั้นเมื่อผลลัพธ์ได้แปดแล้ว เราก็เติมอะไรเข้าไปข้างหน้าแปดลูก เติมศูนย์อีกสองตัวเข้าไปข้างหน้าแปด เพื่อให้เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง แล้วถ้าทศนิยมมันมากกว่านี้ล่ะคะ คุณครูใช้ตัวเลขเดิมแต่เปลี่ยนจากทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคือศูนย์กับสอง เห็นไหมคะ ความแตกต่างของสองข้อนี้นะ จากที่ ศูนย์จุดสอง ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง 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 ข้างบน ตรงนี้มีอย่างละหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม แต่ข้างล่างมีอย่างละสองตำแหน่งก็เป็นสอง สี่ หก แปลว่าคำตอบสุดท้ายจะต้องมีทศนิยมหกตำแหน่ง สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด เราได้แปด แต่แปดมีแค่ตัวเดียว แต่ทศนิยมเรามีหกหลักค่ะ หกตำแหน่ง ดังนั้นเราก็ต้องเติมศูนย์อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยใส่จุดทศนิยม เพื่อให้ครบหกตำแหน่งนะคะ นักเรียนขาสรุปนะคะ ตัว n เรียกว่าเลขชี้กำลัง a เรียกว่าฐาน แล้วก็เมื่อ a ยกกำลัง n ก็คือ a คูณกัน n จำนวน อ่านว่า a ยกกำลัง n a กำลัง n หรือกำลัง n ของ a นะคะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ นักเรียนคะลองพิจารณาค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ